สวัสดีครับทุกคน สำหรับวันนี้เรามาอยู่กันที่อำเภอลองจังหวัดแพร่นะครับอำเภอลองจะเป็นอำเภอเล็กๆนะฮะที่เงียบสงบ และวันนี้เราจะมาเดินเล่นกันที่สถานีรถไฟบ้านปินนะครับ เป็นสถานีรถไฟที่คลาสสิกอีกแห่งหนึ่งเลยนะครับ และสำหรับในคลิปนี้นะครับ นอกจากที่จะพามาเดินเล่นสถานีคลาสสิกนี้แล้ว และมาดูรถไฟขบวนที่เข้าออกกันแล้วนะครับ เรายังจะพาไปกินขนมจีนนะครับ ขนมจีนน้ำย้อยนะฮะ100 ปี ซึ่งเป็นของดีของอำเภอลองเขานะฮะ ตรงนี้เป็นบริเวณด้านหน้าสถานีนะครับ มาพูดถึงกันในส่วนของตัวอาคารสถานีกันก่อนนะครับ จะเป็นอาคารที่มีเอกลักษณ์โดดเด่นด้วยศิลปะแบบยุโรปนะครับ มีอายุกว่า100 ปี และเป็นสถานีรถไฟแห่งเดียวนะครับในประเทศไทยนะครับ ที่สร้างด้วยสไตล์บาวาเรียนนะครับ หรือแบบโครงไม้ซึ่งเป็นที่นิยมมากนะฮะในเยอรมนี แต่ยังมีความเป็นไทยนะครับ ด้วย ผสมผสานให้เข้ากับเรือนปั้นหยาแบบไทยนะครับ อย่างลงตัวเลยทีเดียวนะฮะ เดี๋ยวเราลองมาเดินเข้าไปในตัวสถานีกันดูนะครับ เมื่อเข้ามาในส่วนของสถานีก็จะเจอกับช่องขายตั๋วก่อนเลยนะครับ เป็นอันดับแรกแล้วก็จะมีตารางเวลานะครับ ขบวนรถที่เข้าออกแล้วก็หยุดที่นี่นะครับ และเมื่อหันหน้าเข้าสถานีแบบนี้นะฮะ เชียงใหม่ก็จะไปทางซ้ายมือนะครับ มาจากกรุงเทพคือจากทางขวามือครับ ที่ด้านข้างของสถานีนะครับ ก็จะมีประวัติของชุมชนบ้านปินนี่นะฮะ ตั้งแต่เป็น100 ปีกันมาเลยทีเดียวนะครับ ลองมาหาชมอ่านกันได้นะครับ เป็นตารางเวลานะครับ ขบวนขึ้นและขบวนล่องครับ ที่จอดที่สถานีบ้านปินแห่งนี้นะครับ เรามาเดินเล่นดูบรรยากาศตรงชานชาลากันนะครับ ของสถานีรถไฟ ในส่วนของชานชาลากว้างขวางเลยนะครับ มีที่นั่งสำหรับพักคอยผู้โดยสารเนี่ยนะครับ เยอะมากเลย ตรงนี้ก็จะเป็นหอสัญญาณบ้านปินนะครับ ตรงด้านหน้าตรงบันไดขึ้นนะครับ จะมีเขียนเอาไว้ว่าหอพม่า ซึ่งผมไปสอบถามเจ้าหน้าที่ดูก็ยังไม่ทราบเหมือนกันครับว่ามีความหมายว่าอย่างไร มาพูดถึงกันในส่วนประวัติของสถานีบ้านปินกันบ้างนะครับ สถานีรถไฟบ้านปินสร้างขึ้นเมื่อพ.ศ. 2457 ครับ ก็คือในสมัย รัชกาลที่ 6 นั่นเอง โดยมีนายช่างชาวเยอรมันนะครับ ชื่อเอมิน ไอเซนโฮเฟอร์เป็นผู้ควบคุมการก่อสร้างครับ ตัวอาคารจะเป็น2ชั้นนะครับ ตัวตึกประกอบด้วยไม้หลังคาจั่วและเป็นปั้นหยา มาถึงในส่วนของที่ตั้งกันบ้างนะครับ สถานีรถไฟบ้านปินนี้จะเป็นสถานีรถไฟชั้น2นะครับ บนเส้นทางรถไฟสายเหนือ ตั้งอยู่ตำบลบ้านปิน อำเภอลองจังหวัดแพร่นะครับ อยู่ห่างจากสถานีรถไฟกรุงเทพเป็นระยะทาง 563 กิโลเมตร โดยสถานีรถไฟบ้านปินนะครับ จะตั้งอยู่ระหว่างที่หยุดรถไฟห้วยแม่ต้ากับสถานีรถไฟผาคัน และจะมีอุโมงค์รถไฟ1อุโมงค์นะครับ ชื่อว่าอุโมงค์ห้วยแม่ลานครับ อยู่ระหว่างสถานีบ้านปินกับสถานีผาคัน จะเป็นอุโมงค์ที่มีความยาว 130 เมตรนะครับ อยู่ห่างจากสถานีบ้านปินไปประมาณ 11 กิโลเมตร บรรยากาศด้านนอกสถานีนะครับ กว้างขวางมากเลยทีเดียวนะครับ ตรงนี้ก็ยังเป็นแท้งน้ำนะครับ โบราณที่ไว้เติมหัวรถจักรไอน้ำครับ มาเดินไปดูตรงหอสัญญาณใกล้ๆกันนะครับ นี่นะครับ ตรงประตูนะฮะเขียนว่าหอพม่า ซึ่งไม่ทราบความหมาย ในส่วนที่นั่งพักคอยผู้โดยสารนะครับ กว้างขวางสะดวกสบายและก็สะอาดมากๆนะฮะในสำหรับสถานีบ้านปินแห่งนี้นะครับ ได้รับประกาศเกียรติคุณกันมากมายทีเดียวนะครับสำหรับในเรื่องของความสะดวกและความสะอาดต่างๆนะครับ และที่นี่ยังทำจุดเช็คอินให้ถ่ายรูปนะครับ หลายจุดมากๆเลยนะครับ สวยงามทีเดียวตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของห้องน้ำในสถานีนะครับ ก็จะมีความสะอาดมากๆเลยนะครับ เดินออกมาในทางด้านนี้กันดูนะครับ เป็นทางที่จะขึ้นไปเชียงใหม่นะครับ ก็จะมีในส่วนของอาคารเล็กๆต่างๆนะครับ ยังคงความสวยงามเหมือนกันนะครับ และก็บ้านพักของเจ้าหน้าที่นะครับ ยังเป็นบ้านไม้คลาสสิกเหมือนเดิมครับเป็นบรรยากาศบริเวณรอบๆนะครับ และเป็นที่ทำการนายตรวจสายลำปางครับ ลองเดินมาดูจนถึงช่วงที่ถนนตัดข้ามทางรถไฟนะครับ ทิศนี้นี่คือจะขึ้นเหนือไปนะฮะ ไปเชียงใหม่ มองย้อนกลับไปทางนี้คือมาจากทางกรุงเทพนะครับ มาดูบรรยากาศโดยรอบๆช่วงที่ถนนตัดผ่านทางรถไฟกันอีกครั้งนะครับ เผื่อผู้ชมท่านไหนที่มีบ้านอยู่ที่อำเภอลองนะครับแล้วไม่ได้กลับบ้านมาเป็นเวลานาน ก็สามารถไปเยี่ยมชมดูบรรยากาศในคลิปของผมนี้ได้เลยนะครับ เรามาเดินกลับไปที่ตัวอาคารสถานีกันนะครับ สถานีนี้นะฮะ เราเข้ามาที่สถานีมองไปทางซ้ายก็จะเจอภูเขานะครับ ขวาก็จะเจอภูเขานะครับ สดชื่นทีเดียว เดี๋ยวเราเดินออกไปที่บริเวณหน้าสถานีกันนะครับ ซึ่งมีความเขียวร่มรื่นนะฮะ มีลำคลองครับ แล้วมีต้นไม้ใหญ่สวยมากๆเลยทีเดียวนะครับ นี่นะครับ เมื่อมองย้อนกลับที่ตัวสถานีนะครับ ผมว่าบรรยากาศแถวนี้เนี่ยนะครับ เหมือนบรรยากาศชนบทในญี่ปุ่นเลยนะครับ สำหรับในช่วงที่มานี้เป็นช่วงเวลากลางวันนะครับ ยังไม่ค่อยมีรถไฟเข้าออกสักเท่าไหร่ แต่เดี๋ยวเราจะมาดูอีกทีในตอนเย็นและตอนเช้านะครับ ในระหว่างรอขบวนรถไฟตอนช่วงเย็นนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปกินขนมจีนน้ำย้อยนะครับ เป็นของดีทางอำเภอลองนะครับ ครับ ตอนนี้มาถึงแล้วนะครับ ขนมจีนป้าลักนะครับ น้ำย้อย100ปีนะครับ ซึ่งเป็นต้นตำรับนะครับ อยู่ตรงบริเวณนี้นี่เองฮะ ร้านก็คือจะอยู่ตรงปากทางเข้าชุมชนนี่เองนะครับ ที่จะเข้ามาทางสถานีรถไฟครับ อยู่ตรงข้ามกับวัดโพธิบุปผารามนี่เองนะครับ บรรยากาศในร้านก็จะเป็นบ้านๆกันเลยทีเดียวครับ นี่นะครับป้ารักนะครับ ขนมจีนน้ำย้อย100ปีนะครับ เป็นน้ำยาหมูครับ และคุณยายท่านนี้นะครับ ก็เป็นผู้ที่เริ่มทำขนมจีนน้ำย้อยนะครับ ถ้าอยู่จนถึงบัดนี้ก็อายุ100กว่าปีแล้วครับ
ขนมจีนเส้นสด
มาดูวิธีการทำขนมจีนนะครับ
100 ปี
น้ำย้อยนะฮะ เมื่อสั่งกันทีก็จะมาทำกันทีแบบนี้เลยนะครับ ตั้งน้ำให้ร้อนนะครับ ก็จะมีหัวบีบตัวแป้งลงไปอย่างนี้เลยครับ เป็นเส้นขนมจีนนะครับ ลงไปในน้ำร้อน ออกมากันอย่างนี้เลยนะครับ นี่นะครับ ออกมาเป็นแบบนี้นะครับ เส้นขนมจีนครับ
แต่เรา
จาก
คงกินไม่ถึงอะนะ
เตา
เสร็จแล้วก็เอากระชอนออกมาแช่น้ำเย็นนะครับ ตักออกมาแช่น้ำเย็น
ไม่อยู่ในไอ้ เคอรี่อ่ะ อยู่ในอะไรนะเขาเรียกอะไรนะลืมไปละ
ครับผม เชอรี่ผมส่งกรุงเทพไหมฮะ
จ้ะส่ง
<laughs>
ทั่วประเทศเลยแหละ
ตรงนี้ออกมานี่ก็ออกมาเป็นนี่ใช่ไหมครับน้ำย้อย
นี่แหละ นี่แหละคือน้ำย้อย
อ่าฮะ
ครึ่งกิโลก่อนแล้วเอาน้ำคนละถ้วย
ครับผม อ๋อแยกน้ำ
จ้ะจ้ะ
ครับครับ
เนี่ย ครึ่งกิโล
ครับ ครึ่งกิโลก่อน
ถ้ามีอีกเดี๋ยวสั่งเพิ่มก็ได้
ได้ครับผม เป็นถั่
ถั่วก็สดๆปลูกหลังบ้านเนี่ย
วฝักยาวลว กใช่ไหมฮะ
<laughs> จ้ะ
ถั่วหลังบ้านนะครับ
จ้ะ ปลูกหลังบ้าน ไปดูก็ได้นะ <laughs> ได้เลย มีพริกมีสองอย่างพริกเผ็ดพริกไม่เผ็ด
แล้วที่ว่าน้ำย้อยนี่คืออะไรครับ
น้ำย้อยก็บีบสดๆไง ที่ราคาอย่างเงี้ย
แล้วเวลาเก็บเนี่ยฮะต้องเก็บยังไงครับถ้า
เก็บไม่ต้องเก็บก็ได้อยู่ในนี้ก็ได้
คือไม่ต้องแช่ตู้เย็นใช่ไหม
แต่ถ้าใส่ตู้เย็นมันอยู่ได้เป็นเดือนอ่ะ
อ๋อต้องใส่ตู้เย็นใช่ไหมเพราะว่า
เป็นน้ำพริกที่ป้าแกคั่วเองนะครับ
ผม ไม่ได้อยู่แถวนี้ไงก็
ได้เป็นเดือนเลย
อ๋อเป็นเดือน อ๋อตอนนี้มาครบ
เป็นพรีเซนเตอร์ให้หน่อยสิ
เซตเลยนะครับ ขนมจีนน้ำย้อยนะเส้นสดแล้วก็ เป็นน้ำยา
เผ็ดมาก
แบบเผ็ดมาก
เอามีข่าว เอาน้ำหน่อยสิ
ส่วนอันนี้ผงนัวนี่ครับเนี่ย
จ้ะ
ขนมจีนน้ำย้อยนะครับเป็น
มาเที่ยวค่อยๆเลาะไปเรื่อยๆอะค่ะ
น้ำยาหมู นี่จะเป็นสูตรขนมจีนเส้นสดน้ำย้อยนะครับก็คือใส่ขนมจีน ใส่พริกนะฮะแล้วก็น้ำปลาลงไป เดี๋ยวลองแบบ original กันดูก่อนนะครับว่าเป็นยังไง
โอเคครับ เราตัดภาพกันมาในช่วงเช้าเลยนะครับ เป็นขบวนรถด่วนพิเศษนะครับ ขบวนที่ 13 กรุงเทพเชียงใหม่เข้าสถานีครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณตี 5หน่อยๆนะครับ สำหรับขบวนนี้จะจอดหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีบ้านปินนี้ด้วยนะครับ ขบวนยาวกันเลยทีเดียวนะครับ ฟ้าเริ่มสว่างแล้วนะครับที่สถานีรถไฟบ้านปิน เรามาสัมผัสบรรยากาศในยามเช้านะครับที่สถานีรถไฟบ้านปินกันนะครับ เงียบและอากาศสดชื่นมากเลยทีเดียว มาถึงช่วงท้ายคลิปกันแล้วนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับสถานีรถไฟบ้านปิน สถานีที่คลาสสิกอีกแห่งหนึ่งของประเทศไทยนะครับ ที่อำเภอลองจังหวัดแพร่แห่งนี้นะครับ จริงๆยังมีสถานที่ท่องเที่ยวอีกหลายแห่งนะครับ มีทั้งชุมชนเก่าแก่ มีทั้งพิพิธภัณฑ์ท้องถิ่นโกมลผ้าโบราณ และร้านกาแฟน่ารักน่ารักอีกเยอะนะครับ